สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับที่ดินทำเลดีๆ พร้อมสิ่งปลูกสร้างเนื้อที่ หก ไร่ สิบหก ตารางวา ในราคา ยี่สิบแปด ล้านบาท พิกัดตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะและที่ตั้งที่ดิน ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงจำนวน สาม แปลงติดกัน ดังนี้ แปลงที่หนึ่งเนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน แปลงที่สองเนื้อที่ สอง ไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวา แปลงที่สามเนื้อที่ สอง งาน แปดสิบเจ็ด ตารางวา ที่ดินตั้งอยู่ติดถนนทางหลวงชนบทเชียงใหม่ สี่ศูนย์สามเก้า หน้ากว้าง สามสิบหก เมตร อยู่บนโครงการสร้างถนนเลี่ยงเมืองสันกำแพง จากแยกทางหลวงชนบทเชียงใหม่ สามศูนย์สองเก้า ถึงแยกถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สามเก้า โดยที่ดินจะถูกเวนคืนกว้างประมาณ สามถึงห้า เมตร ยาว สามสิบหก เมตร โดยขณะนี้เหลือเพียงขั้นตอนของการจ่ายเงินค่าเวนคืน และสร้างถนนเท่านั้น ที่ดินเป็นที่ถมแล้ว พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ประกอบด้วยโกดังสามหลัง บ้านพักพนักงานขนาดเจ็ดห้องหนึ่งหลัง โรงจอดรถโดยจอดได้สี่คันจำนวนหนึ่งหลัง บ้านที่อยู่อาศัยกำลังก่อสร้างจำนวนหนึ่งหลัง ที่ดินมีรั้วคอนกรีตสูง สองจุดห้า เมตร ล้อมรอบเนื้อที่ทั้งหมด เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่ดินทำเลดีๆ เหมาะสำหรับตั้งโรงงาน โรงแรม บ้านจัดสรร หรือซื้อไว้เก็งกำไรจะดีมากๆเลยครับ ติดต่อโทรด่วน ศูนย์เก้าสี่ หกโทรสี่ แปดห้าห้าแปด และ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเก้าหก เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆ บ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ